สวัสดีจ้าพี่น้องเมื่อคืนนี้ค่ะ แฟนคลับมาขอจุ๊บแก้มบอสบอยนะคะ ไปฟังกันว่าบอสบอยตอบแฟนคลับว่าจั่งใดค่ะ
แก้มผมมีเจ้าของแล้วครับ แก้มผมมีเจ้าของแล้วครับ ใส่ขอเสียงพี่น้องผู้ที่อยู่วัดเวลาเลยครับ
พี่น้องบอสเลาว่าแก้มนี้มีเจ้าของแล้ว แก้มมุยๆเลาเนาะค่ะ นี่เนาะ นี่แหละเจ้าของแก้มมุยๆของบอสบอยเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเชอช่องน้อยๆนำเด้อค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ